เพื่อนๆจะเรียกไอ้เป๋ สวัสดีครับ ชื่อ เล่นแซมนะครับ ไม่รู้จักพ่อตัวเอง อยู่กับตายาย ครับ ต้องหากินเอง บางบางทีก็ไม่ได้กิน คนก็ไม่ได้สนใจเรา แล้วก็อีกอย่างเราพิการด้วยนะครับ เป็นโรคโปลิโอ คุณตายกผมให้คนอื่น คุณตาคิดว่า ถ้าได้อยู่กับฝรั่งน่าจะดี ก็เลยพาผมไปปล่อย ไว้ที่สนามฟุตบอล ในเมืองอุดร ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นที่ไหน มิชชันนารีมาเจอและรับเลี้ยงผมเป็นลูกบุญธรรม ผมเชื่อในเรื่องความรัก ความรักคือการอัศจรรย์ ความรักก่อให้เกิดการอัศจรรย์ ก็เพราะว่าความรักของพระเยซูซึ่งเราเคยได้รับมาแล้ว เราจึงส่งต่อให้กับผู้อื่นได้ครับ ถ้าชีวิตของเรายังดำเนินชีวิตแบบนี้อยู่ แล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ลองหาพระคัมภีร์ดู พระคำของพระเจ้าในนั้นสามารถสอนเราได้ เปิดใจยอมรับนำสิ่งที่เราได้เรียนรู้สิ่งที่เราได้อ่านมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา จากข้างในออกมาสู่การกระทำ ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของเรา ขอบคุณมากๆ ความรักนั้นที่ท่านให้กับผม คือความรักจากพระเยซูที่อยู่ในเรา เราจะมอบให้กับเขา